อันนี้น้องจอยนะคะตั้งอกตั้งใจเรียนรู้ที่จะจับผ้าอย่างมากมายนะคะ ถ้างานหน้าไม่เป็นจะยันลงคลองนะ
งานไม่เป็นกดลิฟต์ขึ้นไปเลย
ถ้างานหน้าไม่เป็นสงสัยต้องกดลิฟต์
กดลิฟต์ขึ้นไปเลย กดลิฟต์โรงแรม
อันนี้น้องแพรนะคะ มือเชี่ยวชาญ จากการมัดผ้าจับผ้า อันนั้นน้องปลาถนัดจับผ้าที่สุดในสามโลก <laughs> จับจริงๆ
จับแล้วปล่อยใช่ไหมจับแล้วก็ปล่อยจับแล้วก็แก้
จับแล้วปล่อย นี่ ปากแป้เบิ้งจะได้เรียนรู้ อันนั้นไทยมุงนะคะ อยู่ข้างหลัง
แล้วไหนกุญแจขอกุญแจหน่อยดิไปเปิดห้องให้หน่อยจะเอาหม้อแขกกับหม้อข้าว
กุญแจห้อยอยู่หน้าประตูเลยค่ะ
ห้อยอยู่ตรงนั้นเลย
ประตูที่สองนับจากอันนู้นมานะ หนึ่งสองอ่ะ นับมา
อันนี้สูงบ่เอื้อย
มันห้อยอยู่หน้าประตูเลย
เราสูงไปเนาะจ้ะ จ้ะ อันน้องเสียได้อยู่
ส่วนด้านหลังนะคะก็ มีการนั่งให้กำลังใจ
กองเชียร์
กองเชียร์ ก็นั่งรอดูผลงานการจับผ้าว่ามันจะออกมาแบบใดเพราะว่าเราหลุนได้เสาแล้ว <laughs>
จับแล้วจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อย
เราเห็นทีมผูกผ้าเมื่อเสาหลวงพ่อวะกูเห็นหน้าคนผูกผ้า
เอาผ้า เราเอาแม็กมายิงได้เนี่ยไม่ให้มันตกเนี่ย
เปิดจ้ะ
เราก็ยิง แล้วแม็กไปใส่เหรอ
ยิ่งน้อยๆเนี่ยเด้อแม่เอ้ย มันแกะยาก
แกทีจะผ่าขาดเลยนะ ยิงเลยสิยิงเลย
อ้าว
ยิงไปเลยยิงไปเลย
ก็จะปาบอก
ปักปักปัก ยิงเลยยิงเลยเราต้องยิงไว้ก่อนเขาแต่มาแกะทีหลัง ไอพี่เฮ็ดพี่ยิงก่อนเลยนะ
เป็นงานฝีมืองานละเอียดนะคะส่วนผู้ขานี่ทำ
เดี๋ยวทำหน้า
บ่ได้แน่นอนค่ะ
เจ๊มันใหญ่กันนั่งบ่ได้ ทำได้นั่นหนูทำได้
โอ้ย
5 ขวบ
แต่ละคน
ฟังของเขา
อุ้ยเป็นเนี่ย
พี่แพ้เร็วๆงานเข้าแล้ว ทำทรง
กำลังอาบน้ำกินข้าวอยู่ โทรตามไปซื้อกาแฟดิ ไอ้ชาย
เอามาเอาลวดมันเหรอเอาไม่ใช่ นี่ต้องฝั่งนี้อ๋อมันต้องสีเหลี่ยมเหลี่ยมใช่
นี่เป็นไง นี่เป็นไง นี่คือการคลี่นะคะ คลี่ผ้า
ขี้ผ้า
แล้วก็เก็บมุม
นั่น
เก็บมุม
เอ้ยแล้วแต่ว่าเอาทั้งเหลี่ยมเหลี่ยมออกมา
เอ้ยอะไรเอ้ยป้านี่แหละ
ไอ้ป้า
ฟังนี่ไอ้ป้านี่มาหอด
มึงโทษมั่วขนาดเลยอ่ะ
ดีนะกูเป็นคนยอมรับผิด
ดีนะเขากล้าหาญอ่ะ งั้นเราเสร็จกูเลยเนี่ย ความผิดนั้นเป็นของกูเลยนั่นน่ะ โอ้โห ตั้งอกตั้งใจฟังมากเลยคนด้านหลังอะดู มาดูใกล้ๆได้ค่ะ มาดูใกล้ๆได้ ไว้เรียนรู้
เรียนบ่ได้ <laughs> ปีหนึ่งก็เรียนบ่ได้
ได้มึงตั้งใจในจริง
หันไปมาทางฝีมือนี่โอ้
แค่ในตะกรีดย่างวะ
คะแนนจะกี่อย่างเลย
<laughs> เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
อ๋อที่เจ๊ไปทำเจ๊ทำแบบนี้ ไม่ได้ทำแบบนี้
จับดอก
อ่ะโถเออเราก็นึกว่าเจ๊
แต่ให้ขี้ผ้า แต่ให้จับเป็นระบายเป็นคู่คู่อย่างเงี้ยได้
อันนู้นขี้เสร็จอันนู้น
จับ แบบในลักษณะที่เป็นอย่างเงี้ยทำไม่เป็นแต่ถ้าเกิดว่ามีเป็นไม้ยาวไปเลยอย่างเงี้ยได้
อ๋อยาวไปเลยอันเนี้ย
แบบมีบอร์ดข้างหลังอย่างเงี้ยก็ได้
อ๋อ ทำแบบนี้ไม่ได้
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่เป็น เราต้องบอกไปเลยว่าเราไม่เป็น แต่ตอนที่เขาโทรไปเมื่อวานนี่นะตอนอาโทรไปนะหนูกินยากำลังเสือนอนกำลังตื่นมา
แต่ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆได้
อืม
ฮะผูกขา ผูกขาอีหยัง
อืม <laughs> จ้าไว้ก่อน
อ๋อจ้ะ จ้าไปก่อนจ้าไว้ก่อนรับปากแล้ว
<laughs> มันเป็นงาน มันเป็นงานกูจ้าไว้ก่อนแล้วกันได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่กูจ้าไว้ก่อน
แล้วใครลำบาก
เดี๋ยวเรากับสิฮู
อืม
ลำบากใครละที่นี่
อืม ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
คนหนึ่งรับปากได้คนหนึ่งมาเออ
บ่ฮู้แล้วรับปากแล้วนี่ น้ำเบิดละ
อืม เฮ้ยใช่ปะ
อิหยัง
บ่มีคนไปหาเขาเขาห่องเฮ้ยเลย อืมไปกินข้าวก่อนไปกินข้าวก่อน ไปกินข้าวก่อน ไปกินข้าวก่อนค่ะ
แล้วหลวงพ่อหายได้บ่กินข้าว
เออ
นี่เออถ้างานเนี้ยหนูทำได้ อย่าไปออกสิ
นี่ไอ้หนู
เอามาออกเข้ามาตรงกลางเนาะ
จะเอาไปใส่
ลื่นอีกแล้วมึงอ่ะ เอาไว้ให้ตรงร่องเนี่ย อึ๊บ
ให้เยมอนเด็ก
อยู่ครัวไปกินข้าวก่อนไป
อยู่ในครัวจ้า
เอาเข้ามาหมอแมวดิ เอาหมอน มากับแมวเขาเห็นอยู่ นางซาเล้งรวมกันมา
เออแมวเอามา ไปล้างอยู่ค่ะ เดี๋ยวกินข้าวอีหยังแล้วก็ ฉีดน้ำกวาดล้าง เดี๋ยวจะได้เอาสาดกลมๆสาดกลมๆข้างบนมาปูแล้วก็เอาพรมปูทับ
ลากมังไหน หนูจะบอกว่า
พูดละในโบสถ์ โอ้ในศาลา
พี่ลิเดินเรามีทีมงานคุณภาพพี่ลิพี่เหลานะของเขานะเอามาฝึกคนเฮา
หอฉัน
เนาะ
แต่คนเราเขาก็
อย่างนี้แหละ มีแต่อาวุโสโอเคมึงก็เบิ่งแหน่
อาวุโสนี่แหละปีนเลย ปีนเสา
<laughs>
แล้วก็ลงคลิปบ่
บ่เห็น บ่เห็นบ่เห็นหลวงพ่อว่ะดูแต่ละคนมีแต่คนเดียงเดียงแล้ว
กะล่อน บอกให้ปองเอามาแล้ว